สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำกะหรี่พับกันนะคะ แป้งที่ใช้จะมี2ชั้นค่ะ คือแป้งชั้นนอกและชั้นใน ส่วนผสมก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนผสมนะคะก็ตามที่ขึ้นไว้ด้านหน้าเลยนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรประมาณ30ตัวนะคะ เรามาผสมแป้งชั้นนอกกันก่อนนะคะ โดยการเทน้ำปูนใสแช่เย็นมาแล้วนะคะ เกลือน้ำตาลแล้วก็น้ำมันค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็เทลงในแป้งค่ะ เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ ค่อยๆเทลงไปแล้วก็นวดไปด้วยนะคะ ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอเป็นเนื้อเดียวกันเราก็นวดไปอีกสักพักนะคะ เพื่อให้แป้งเหนียวนะคะ เวลานำไปใช้เนี่ย เวลานำไปขึ้นรูปนะคะ จะได้ง่ายค่ะ เวลาทอดแป้งก็จะได้ไม่แตกด้วยนะคะ พอรู้สึกว่าแป้งเหนียวนุ่มดีแล้วนะคะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็มาทำแป้งชั้นในต่อเลยค่ะ มีแค่แป้งอเนกประสงค์กับน้ำมันนะคะ แล้วก็ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดไปจนกว่าแป้งกับน้ำมันนะคะ จะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ แป้งชั้นในนะคะ ค่อยๆนวดไปจนกระทั่ง น้ำมันกับแป้งนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันก็พอค่ะ เพราะมันจะไม่ได้เหนียวเหมือนแป้งชั้นนอกนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราจะพักแป้งไว้ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ หาพลาสติกนะคะ คลุมไว้นะคะ แป้งจะได้ไม่แห้ง ทั้งชั้นนอกและชั้นในเลยค่ะ ระหว่างรอนะคะ เราจะมาเตรียมไส้กันนะคะ วันนี้มีไส้มันม่วงกวนนะคะ กับไส้เห็ดหอมบดนะคะ ปรุงรสมาแล้วค่ะ เราจะนำไปปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ ให้ได้ขนาดค่ะ ปั้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำ ขึ้นรูปตัวแป้งกันเลยนะคะ นำแป้งนวลนะคะ มาโรยบนพื้นนะคะ กันติดมือแล้วก็ติดพื้นนะคะ เตรียมแป้งชั้นนอกแล้วก็ชั้นในนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาทำขึ้นรูปกันเลยค่ะ เราจะนวดแป้งชั้นนอกก่อนนะคะ ค่อยๆนวดไปนะคะ เพื่อให้แป้งเหนียวค่ะ เราจะขึ้นรูปแป้งให้กลมนะคะ เพื่อเป็นการง่ายต่อการแบ่งขนาดนะคะ เราจะไปชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ วันนี้ได้ 600 กรัม เราจะแบ่งเป็น 6 ลูกนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักไว้ก่อน แล้วก็นำแป้งชั้นในนะคะ มานวดต่อค่ะ แป้งชั้นในก็จะมีปริมาณครึ่งหนึ่งของแป้งชั้นนอกนะคะ ก็จะค่อยๆนวดนะคะ แล้วเราก็ขึ้นรูปเขาเป็นกลมๆเหมือนกันนะคะ เพื่อง่ายต่อการแบ่งเหมือนเดิมค่ะ นำแป้งทั้ง2ตัวนะคะมาแบ่งนะคะ วันนี้เราจะแบ่งเป็น6ลูกค่ะ จะได้30ชิ้นพอดีค่ะ ลูกหนึ่งก็ประมาณ2นิ้วครึ่งนะคะ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไป ลูกกำลังน่ารับประทานค่ะ แบ่งเป็น6ชิ้นแบบนี้นะคะ ถ้ายังไม่เท่ากันเราก็จะแบ่งให้เท่ากันนะคะ เพื่อความสวยงาม เวลาขึ้นรูปออกมา ตัว Curry Puff ของเราจะได้มีขนาดเท่าๆกันหมดนะคะ พอได้แล้วจะขึ้นรูปแป้งเป็นรูปกลมๆเอาไว้นะคะ แป้งชั้นในเราก็จะมาแบ่งเป็น6ชิ้นเหมือนเดิมค่ะ ให้มีขนาดเท่าๆกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปเป็นลูกกลมๆเหมือนเดิมค่ะ Curry Puff จะเป็นขนมที่ทำนานหน่อยนะคะ ต้องใช้เวลา อย่างน้อยก็ประมาณครึ่งวันค่ะ พอได้ครบแล้วนะคะ เราจะนำพลาสติกนะคะมาคลุมเอาไว้ แป้งจะได้ไม่แห้งนะคะ จากนั้นมาเตรียมรีดแป้งกันเลยค่ะ นำแป้งชั้นนอกมาลูกหนึ่งนะคะ เราก็จะแผ่แป้งออกมาเป็นแบบนี้นะคะ กลมๆ แต่ไม่ต้องบางมากค่ะ แล้วก็นำแป้งชั้นในมาห่อนะคะ วางไว้แล้วก็เอาแป้งชั้นนอก มาห่อให้ทั่วเลยนะคะ Curry Puff ทำไม่ยากค่ะ ถ้าเราเข้าใจนะคะ คลุมแป้งให้ทั่วนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ เก็บแป้งให้หมดนะคะ อย่าให้มีช่องว่างนะคะ เสร็จแล้วจะนำไม้คลึงนะคะมารีดแป้ง ให้ยาวออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่อยๆลงน้ำหนักนะคะ ให้แป้งชั้นนอกกับชั้นในเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แต่ไม่ต้องให้บางมากนะคะ อันนี้คือการรีด ครั้งแรกค่ะ เราจะรีด2ครั้งนะคะ เอาความหนาประมาณนี้ก็พอนะคะ แล้วเราจะค่อยๆม้วนจากปลายเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ม้วนให้แน่นเลยนะคะ ตบแป้งหัวท้ายสักนิดนึงนะคะ ให้แป้งได้แน่น นะคะ ได้มีขนาดเท่ากันด้วยค่ะ จากนั้นจะรีดแป้งครั้งที่2นะคะ ค่อยๆลงน้ำหนักไปเหมือนเดิมค่ะ คราวนี้จะต้องให้บางกว่าครั้งแรกนะคะ แต่ไม่ต้องให้บานออกด้านข้างมากนะคะ ให้แป้งเรียบเสมอกันนะคะ ทั่วแผ่น เสร็จแล้วเราจะม้วนเหมือนเดิมค่ะ จากหัวนะคะลงมา ม้วนให้แน่นเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆตบหัวท้ายเหมือนเดิมนะคะ ให้เข้ารูป พอได้แล้วนะคะ เราจะพักแป้งเอาไว้นะคะ ปิดด้วยถุงพลาสติกเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ทำทุกตัวให้เสร็จเลยนะคะ พอได้ครบแล้วนะคะ เราจะนำออกมาทีละตัวนะคะ คราวนี้เราจะมาทำเป็นรูปเปลือกหอยแล้วนะคะ Curry Puff จะมีลักษณะเป็น คล้ายๆเปลือกหอยนะคะ เราจะแบ่งเป็น5ตัวนะคะ เราจะทำ5ตัวก็คือเราจะต้องแบ่งเป็น5ชิ้นค่ะ แบ่งให้ได้ขนาดเท่าๆกันนะคะ เวลาแบ่งเราต้องใช้มีดคมๆตัดนะคะ ค่อยๆสไลด์ตัดลงไปค่ะ อย่ากดนะคะ พอได้ขนาดเท่ากัน 5 ชิ้นแบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำมาทำทีละชิ้นค่ะ โรยแป้งนวลอีกสักครั้งก็ได้นะคะ จะได้ไม่ติดมือ แล้วก็ ไม้ที่ใช้รีดของเรานะคะ ก็นำแป้งนวลไปทาด้วยนะคะ เราจะเห็นว่าแต่ละชิ้นจะเป็นรูปก้นหอยแบบนี้นะคะ ก็เพื่อความสวยงามของ Curry Puff ของเรานี่เองนะคะ นำออกมาวางแบบนี้แล้วก็ใช้มือกดไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้ไม้คลึงนะคะ ค่อยๆรีดขึ้นรีดลงนะคะ อย่าลงน้ำหนักมากนะคะ รีดขึ้นรีดลง รีดไปด้านข้างนะคะ แต่ไม่ต้องให้บานออกไปเยอะนะคะ หรือไม่ต้องให้ยาวออกมามากนะคะ ขอบก็ไม่ต้องให้บางนะคะ เพราะว่าเราจะทำขอบแบบ หนานิดนึงนะคะวันนี้ เพราะว่าขอบเนี่ย เวลาทอดมันจะกรอบค่ะ ยกแป้งขึ้นมานะคะ แล้วก็กลับด้านนะคะ นำไส้มันม่วงมาวางตรงกลางค่ะ แล้วก็ พับสองด้านมารวมกันนะคะ เราจะเห็นว่ามีลายของก้นหอยชัดเจนเลยค่ะ ค่อยๆบีบสองด้านนะคะ สองข้างให้เข้ากัน เพื่อให้ติดแน่นนะคะ เราจะนำน้ำมาทาสักนิดนึงค่ะ บีบสองด้านให้ชิดติดกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จัดทรงนะคะ ให้เข้ารูปเข้ารอยค่ะ พอได้แล้วเราจะขึ้นเกลียวเลยนะคะ ใช้หัวแม่มือนะคะ กดลงไปแล้วก็ดันขึ้นมาค่ะ ใช้แรงที่หัวแม่มืออย่างเดียวนะคะ ห้ามดึงค่ะ ถ้าดึงเวลาทอดแป้งเราจะแตกนะคะ จำนวนเกลียวก็แล้วแต่เลยนะคะ จะเอาใหญ่เอาเล็กนะคะ ได้แล้วค่ะ แค่นี้ก็สวยงามแล้วค่ะ มาดูกันอีกรอบนะคะ เราต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จัดลงในถาดแบบนี้ค่ะ ตั้งให้ด้านเกลียวขึ้นมานะคะ เกลียวจะได้ไม่พังค่ะ คลุมด้วยพลาสติกด้วยนะคะ แป้งจะได้ไม่แห้ง เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะคะ เสร็จแล้วจัดเรียงไว้ในถาดนะคะ ขอบจะได้ไม่พังเหมือนเดิมนะคะ สูตรนี้เนี่ยขอบจะหนานิดนึงนะคะ เพราะเวลาทอดเนี่ยขอบจะกรอบมากค่ะ เพราะเราใช้น้ำปูนใสเย็นนะคะ ในการผสม ถ้ายังไม่ทานนะคะ ก็ให้ใส่กระปุกแล้วก็แช่เย็นในช่องฟรีซไว้นะคะ เก็บได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปดูวิธีการทอดกันค่ะ ว่าจะทอดยังไงให้ Curry Puff ออกมากรอบนะคะ น่าทานนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำ Curry Puff นะคะ ไปแช่ในน้ำมันแบบนี้ค่ะ เราจะแช่ไว้สัก5นาทีนะคะ ยังไม่เปิดไฟค่ะ น้ำมันใส่ให้ท่วมตัว Curry Puff เลยนะคะ ผ่านไป5นาทีแล้วนะคะ เราจะเปิดไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็ รอกะหรี่พับนะคะ ให้ค่อยๆร้อนนะคะ เราจะยังใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะ ในการทอด จนกระทั่ง Curry Puff นะคะ ลอยขึ้นมานะคะเราถึงจะค่อยๆเร่งไฟขึ้นมาอีกสักหน่อยนะคะ ทอดพอให้ Curry Puff เหลืองนะคะ ได้สีประมาณนี้นะคะ ก็เริ่มได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราเร่งไฟได้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆพลิกกลับด้านนะคะ สีขนาดนี้พอแล้วค่ะ เรายกขึ้นเลยค่ะ ถ้าทอดสีเข้มไปกว่านี้นะคะ เวลาเราพักไว้เนี่ยสีมันก็จะเข้มมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องสีเข้มมากค่ะ เวลานำไปจัดจานนะคะ สีก็จะสวยงามพอดีเลยนะคะ มาจัดจานกันเลยนะคะทุกคน สูตรนี้รับรองว่าคนที่ชอบแป้งนะคะ ต้องชอบแน่นอนค่ะ เพราะว่าขอบจะกรอบนะคะ บางคนก็ทานกับน้ำจิ้มนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ